สวัสดีค่ะ ออน เอ็ม เค โฟร์ตี้แอท ค่ะ ขอเชิญชวนแฟน ๆ ทุกคนนะคะ มาร่วมกด subscribe ช่อง Dailynews Live ขีด ที เอช ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดโมเมนต์น่ารักน่ารักของพวกเราค่ะ อุ้งอุ้ง
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะพบกับแม่พลอยจากคอลัมน์ Dailynews ชวนชิมเช่นเคยค่ะ วันนี้นะคะแม่พลอยอยู่ที่นี่ค่ะ ซอยศูนย์วิจัย เพราะว่าเราจะมาตามหาความอร่อยบะหมี่เกี๊ยวสไตล์ฮ่องกงที่ร้าน ทิม ส นู้ดเดิ้ล เฮาส์ ตรงซอยศูนย์วิจัยว่าแล้วนะคะ เราได้กลิ่นความหอมของน้ำซุปของบะหมี่แล้วนะคะ แล้วก็ที่สำคัญค่ะคุณทิมค่ะ จะรอไขคำตอบความอร่อย ของบะหมี่ที่นี่ให้เราฟังกันค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะแม่พลอยนั่งอยู่กับคุณทิมนะคะค่ะสวัสดีค่ะคุณทิมค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะคุณทิมคือเจ้าของร้าน ทิม ส นู้ดเดิ้ล เฮาส์ ตรงซอยศูนย์วิจัยที่เลื่องชื่อนะคะ
ครับผม
ที่เห็นอยู่เนี่ยค่ะคือ จากจุดเริ่มต้น มาถึงวันนี้แล้วก็มาเป็นอาหารที่อยู่ข้างหน้าเราเนี่ยค่ะคุณทิมค่ะอยากจะให้คุณทิมแนะนำเลยค่ะว่า เมนูเด็ด เด่นโดนลิ้นของ ของร้านคุณจิมจริงๆอ่ะ
ของผมเนี่ยถ้าเป็นเมนูเด็ดเลยนะครับ ก็ต้องเป็นตัวทิม Super Special
ค่ะ
ซึ่งก็คือเบอร์เก้า Super Special ก็คือจะเป็นบะหมี่เกี๊ยวหมู เกี๊ยวกุ้ง หมูกรอบ ไข่กุ้ง ไข่ยางมะตูม นะครับ แล้วก็กากเจียวครับ แล้วก็เป็นน้ำซุปปลาแห้งครับ
อืม ค่ะ
อันนี้เป็นชามใหญ่นะครับ อันนี้เท่ากับสองชาม
อือ
ราคาหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับ ถ้าเราจะเอาชามเล็กก็สั่งเป็นมิได้มินิได้ก็ครึ่งหนึ่งก็คือชามละเก้าสิบครับ
ค่ะ ค่ะ อันนี้คือเรียกว่าความเป็นทีมอยู่ที่นี่ความเป็นทีมความเป็นทีมอยู่ที่นี่เลยใช่ไหมคะค่ะแล้วก็ลองลงมาล่ะคะที่น่าสนใจ
ครับทีม Super Special เลยครับ ครับ รองลงมาก็คือจะเป็นบะหมี่ไข่กุ้งกับเกี๊ยวกุ้ง อันนี้ก็คือจะมีเกี๊ยวกุ้ง หมูแดงไข่กุ้งนะครับแต่ไม่มีไม่มีหมูกรอบแต่สั่งเพิ่มได้
อืม ค่ะ
นะครับ
ซึ่งทุกสิ่งอย่างเนี่ยคือเราทำเอง
ทำเองหมดครับ
อืม
แล้วใครต้องการแบบไหนก็คือบอกได้เลยครับ จะเอาอะไรไม่เอาอะไรก็คือเพิ่มได้อย่างเงี้ยครับ
ค่ะ อืม
ที่นี่เกี๊ยวก็คือลูกละสิบบาท ไม่ว่าเกี๊ยวหมูเกี๊ยวกุ้งและเกี๊ยวกุ้งใช้กุ้งเป็นตัว
ค่ะ อ่า
ครับผมหมูกรอบก็เพิ่มสิบบาท หมูแดงก็เพิ่มสิบบาท ไข่กุ้งเพิ่มสิบห้าครับ
ค่ะ ค่ะ
ราคากันเองครับ
อืมค่ะแล้วเมนูแบบ เบสิกที่สุดเลย
เบสิกที่สุดนะครับ ก็คือเป็นบะหมี่
<laughs> ค่ะ
นะครับเอ่อเกี๊ยวรวม
อืม
นะครับห้าสิบบาท มีเกี๊ยวหมู
ค่ะ
เกี๊ยวกุ้ง หมูแดง แล้วก็บะหมี่ครับ
ค่ะที่น่าสนใจค่ะคุณทิมคือตัวเส้น
ครับ
มันจะเรียกว่าเป็น Angel Hair ก็ได้ เพราะว่าดูแบบเล็กเรียวสวยงามนะคะ
ครับผม ครับผม
แล้วก็น้ำซุปค่ะ
ครับ
มีสูตรลับอะไรไหมคะ เพราะว่ามันกลิ่นเนี่ยจะหอม
ครับ
หอมมาก
เป็นน้ำซุปปลาแห้งครับ
ค่ะ
ครับผม เป็นปลาญี่ปุ่นครับ ปลาคาซึโอะครับ แล้วก็มีไชเท้าขิง
อืม
แล้วก็อย่างอื่นที่บอกไม่ได้ครับ
ค่ะ
แต่ไม่มีหมูไม่มีไก่ครับ และไม่มีร้านนี้ไม่ใช้ผงชูรสครับ
ค่ะ แล้วเมนูอันนี้ล่ะคะ
อันนี้เป็นเกี๊ยวรวมน้ำ
คุณทิม เกี๊ยวรวมน้ำ
มีเกี๊ยวกุ้ง เกี๊ยวหมูนะครับ หมูแดงครับ
ค่ะ เกี๊ยวนี่แบบกลมแล้วก็ไส้ในนี่ดูแบบแน่นหนึบเลยนะคะ
ครับผม
น้ำซุปก็หอม
ก็คือใช้กุ้งทั้งตัวเลยครับ
ค่ะ เรียกว่าบะหมี่แล้วก็ยังมีข้าว
ครับ
ค่ะ
บางคนอยากมาแล้วกินอิ่มครับ นะครับ หรือถ้าเบื่อเส้นมาบ่อยก็คือเป็นข้าวหมูแดงหมูกรอบครับ
<laughs> ค่ะ
ของเราก็จะมีพริกทอดไข่มะตูมแตงกวาต้นหอมกุนเชียง
อืม เป็นตัวซอส
ครับผมเป็นเป็นซอสสูตรโบราณนะครับ ก็คือของผมจะไม่ใส่แป้งเลยครับ เราจะเคี่ยวนะครับ ที่ทำให้น้ำมันข้นเนี่ยก็คือเราจะเคี่ยวให้มันให้ให้มันห้วนนะครับ และความเหนียวนี่เกิดจากความการเคี่ยวไม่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 มีแป้งครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วก็ไม่ใส่สีไม่ได้ใส่ผงหมูแดงอะไรอย่างนี้ไม่มีครับ
อืม แล้วอันนี้ล่ะคะเป็น
อันนี้ก็คือเอ่อเป็นกับแกล้มครับ หรือว่าคนที่แบบเน้นจะกินหมูแดงหมูกรอบนะครับ อันนี้ก็คือเจ็ดสิบบาทครับ
ค่ะ ค่ะ ตัวหมูกรอบเนี่ย
ครับ
จะมีความแห้งแล้วก็กรอบหอม
ครับ
มีกรรมวิธีเป็นสไตล์ของตัวเองไหมคะ
มีครับ คือทุกคนเนี่ยก็คือ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ในไปที่อื่นเขาบอกว่าคือต้องต้องต้มหมูก่อน สองก็ต้องแทงรูให้มันมันออกครับ
ค่ะ
ของผมไม่ต้มไม่แทงด้วย
อา
อ่าครับ แต่มีวิธีอื่นที่บอกไม่ได้
ค่ะ
นะครับอ่าฮะแล้วก็ย่างอย่างเดียวครับไม่มีทอดครับแต่คือว่ามันทุกอย่างเนี่ยก็คือจะอบให้จนไอ้มันนี้มันไหลออกมาแล้ว
อา
คือ หมูกรอบสำหรับผมเนี่ยคือหนังต้องกรอบและต้องและไอ้ตรงมันต้องแห้งแต่เนื้อยังชุ่มฉ่ำอยู่
อือฮึ อืม
และต้องไม่แข็งครับ
ค่ะ ร้านเนี่ยเปิดปิดวันไหนบ้างอะคะ
ร้านเปิดทุกวันครับ ปิดวันอาทิตย์นะครับ ก็คือเปิด
ค่ะ
สิบโมงเช้าถึงบ่ายสามนะครับ
ค่ะ
ก็คือตอนเที่ยงก็คือคนจะเยอะมากครับ ดังนั้นคือถ้าอยากมากินสบายๆก็มาก่อน
อืม
สิบเอ็ดโมงสี่สิบห้า หรือหลังบ่ายโมง บ่ายโมงครึ่งเนี่ย
ค่ะ
ก็จะดีที่สุดครับ
ค่ะ สำหรับคุณทิมผู้ปลีกเวลามาให้ทาง Dailynews ชวนชิมได้พูดคุยถึงทั้งที่มาของร้านแล้วก็เมนูเด่นๆนะคะ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณทิมมากเลยนะคะ แล้วก็แม่พลอยนะคะ จะขอลาคุณผู้ชมค่ะ เช่นเคยค่ะ แอบหลบฉากไปลิ้มชิมรสเองลำพังว่าสูตรเด็ดของคุณทิมจะอร่อยแค่ไหนสำหรับสัปดาห์นี้นะคะ ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ